มื้อเช้าๆนะคะ ของสาววรินทร์ค่ะ คืออาหารมีอะไรในตู้ก็เก็บออกมาทำทานนะคะ ในมื้อเช้าจ้ะ นะคะ ลองท้องไปก่อน เพราะเราใช้พลังงานนะคะ มากินนำกันค่ะ มาจ้า สายๆค่อยหากินใหม่เนาะช่วงเช้าหาหยังรองท้องก่อน เราใช้งาน มันสิโหยเนาะค่ะเนาะ กินหรือยังเนาะทางบนค่ะ มาเด้อจ้ะมากินกับสาววรินทร์ค่ะ